Toyota Fortuner ตัว New คันนี้เลย รถปี 2016 ราคา 898,000 บาท
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah,
สวัสดีค่ะ มาพบกับเนยที่ตี๋รถสวยกันเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยเนยก็จะพามาชมรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว วันนี้นะเป็นรถออกแนวแบบครอบครัว 7 ที่นั่งกันไปเลย นี่เลยค่ะ คันนี้เลยนะสำหรับ Toyota Fortuner ตัว New คันนี้เลย รถปี 2016 ค่ะลูกค้า ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะ เป็นตัว V นั่นเอง เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยเนาะเป็นสีน้ำตาลออกแบบเขาเรียกว่า เป็นน้ำตาลที่มีเคลือบแก้วด้วยนะ หรือว่าชูบาวนั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มดูจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกตัวนี้เป็นโฉมนิวแล้ว สวยมากๆกระจังหน้าก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะ เป็นสีเงินมีโลโก้ขนาดใหญ่ของ Toyota แบบนี้เลย ด้านไฟดวงหน้านะคะของหน้ารถก็เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ Daylight Daytime นะเป็น LED ติดมาให้เลย ซึ่งส่องสว่างได้ชัดเจนอย่างแน่นอน แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะ เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวนี้มีติดมาให้กับตัวรถเลย สวยมากๆนะ เดี๋ยวเราลองไปชมด้านข้างตัวรถกัน ด้านข้างตัวรถเนี่ยคันนี้แม็กของเขานะ เราเปลี่ยนแม็กให้ใหม่แม็กสวยมากแม็กใหม่และยางใหม่เลยนะ ตัวนี้เนี่ยแม็กขอบ 17 ค่ะ เป็นแม็กแต่งมาเลยแบบนี้ซิ่งมาเลยนะ ออกแนวแบบเท่ๆนิดนึงสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มีบันไดข้างตัวรถมาให้ตัวนี้เนี่ยเป็นบันไดเดิม จากโรงงานที่เขาติดมาพร้อมกับตัวรถเนาะแล้วก็ตรงกระจกเลี้ยวด้านข้างของตัวรถตัวนี้เนี่ยก็มีไฟเลี้ยวเป็น LED มาให้ เพื่อเพิ่มการมองเห็นของ การเปิดไฟเลี้ยวได้มากยิ่งขึ้น ถัดมาค่ะในส่วนของเบ้ามือจับตัวรถตัวนี้ก็เป็นแต่งแบบสีเงิน สีเงินเป็นชุดแต่งของเขามาเลยแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นเป็นปุ่มตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกุญแจเขาเรียกว่า keyless หรือว่ากุญแจอัจฉริยะป้องกันการขโมย ข้อดีของเขาคือยังไงเนาะนอกจากว่าจะป้องกันการขโมยได้แล้วเนี่ยเวลาเราถือของมาสัมภาระเต็มไม้เต็มมือค่ะลูกค้ากุญแจเพียงแค่อยู่ในกระเป๋า เราไม่ต้องฟักกุญแจออกมา เราก็แค่กดตรงนี้นะ ให้กุญแจระยะห่างไม่เกิน 80 เซนก็สามารถปลดล็อกเปิดประตูได้สบายมากๆนะ แล้วก็ในส่วนด้านบนของเขามีติดคิ้วกันศาสตร์มาเนาะแล้วก็มีชุดแต่งแหลกข้างบนหลังคาสวยมากๆเลยคันนี้เท่แล้วก็สปอร์ตมากๆ เหมาะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งครอบครัวใหญ่ ๆ ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกัน ด้านท้ายตัวรถเนี่ยสวยมากค่ะลูกค้าคันนี้นะ มีคำว่า Fortuner เนี่ยติดอยู่ด้านหลังรถแบบนี้เลย แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยชุดแต่งของตัวรถต้องบอกก่อนว่ามันจะมาเป็นสีเงิน สีเงินแบบนี้ทั้งรอบตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นคิ้วโคมไฟต่างๆ ตัวนี้นี่ทำให้รถเนี่ยรู้สึกว่ามองเห็นแล้วเด่นแล้วก็คมมากยิ่งขึ้น มันจะตัดกับตัวรถที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเป็นสีเงินนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราลองมาเปิดด้านท้ายของตัวรถกันดูบ้างว่าจะกว้างขวางขนาดไหน ลูกค้าแค่กดนะคะ ตัวนี้เนี่ยกดอยู่เฉยๆเลยแป๊บนึงปล่อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเด้งขึ้นมาเองนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโช้คแบบนี้เป็นก้านสูบแบบนี้เลยเนาะนี่ด้านหลังค่ะ กว้างมากนะ เห็นมองจากข้างหลังไปเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามีเบาะอยู่ 3 แถวนะนั่งได้ 7 ที่นั่ง ตัวนี้เนี่ยเบาะพับได้นะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราจะใช้วางของเนี่ยเบาะพับลงไปได้ จะเหลือนั่ง 2 แถวก็ได้ 3 แถวก็ได้ อันนี้แล้วแต่การใช้งานของคุณลูกค้านะ โอเค เดี๋ยวเราเวลาปิดค่ะ นี่แค่กดแค่นี้เอง เดี๋ยวเขาจะปิดลงอัตโนมัติเลย นี่เขาเป็นระบบแบบอัตโนมัตินั่นเองนะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันว่าด้านในเนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะไป ค่ะ มาในส่วนด้านในตัวรถกันลูกค้า ด้านในตัวรถเนี่ยเราเปิดประตูกันเข้ามาเนี่ยจะเจอก่อนเลยอันดับแรกก็คือคันนี้เนี่ยเขาเป็นระบบ push start นั่นเองเนาะจะอยู่ด้านขวาของคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างประตูตัวนี้ก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะ เป็นเกี่ยวกับพวกกระจกนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างต่างๆ แล้วเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยทั้งสองเบาะหน้าเลยนะ สวยมากๆ ภายในก็เป็นเบาะหนังสีออกน้ำตาลนะ คล้ายๆกับสีของตัวรถเลย สภาพดีมากนั่งสบายเลย แล้วก็ในส่วนด้านหน้าคอนโซลเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบ เปิดมาอลังการมากๆลูกค้า เพราะว่าสวยมากภายใน เดี๋ยวเราเริ่มจากพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็มีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะ พวงมาลัยปรับได้นะ ขึ้นลงปรับได้หมดเลยตามสรีระของผู้ขับขี่ มีฟังก์ชันโหมดมาให้ทั้งซ้ายและขวาลิงก์ได้ทั้งเครื่องเล่นวิทยุต่างๆ รวมไปถึงบลูทูธที่เชื่อมต่อกับมือถือเราด้วยเนาะ ในส่วนของเครื่องเสียง ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจอเขาเรียกว่าจอ DVD ค่ะ ที่ติดมากับตัวรถเป็นจอเดิมโรงงานแท้ๆเลย จอสวยมากๆตัวนี้แล้วก็เป็นแบบทัชสกรีนนะ จิ้มได้หมดเลยตรงนี้ ในส่วนของ ระบบแอร์ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์เขาเรียกว่าระบบแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะลูกค้าโอเคมากๆนะ เป็นแบบแอร์ออโต้เลย แล้วก็เกียร์ของเขาขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ แล้วก็มีช่องใส่สัมภาระต่างๆ เยอะแยะมากมายใส่ของได้เยอะเลยเนาะแล้วก็ของเขาเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยสำหรับ Fortuner ตัว New รุ่นนี้ 2 ปุ่มนี้เลยค่ะลูกค้านี่เป็นปุ่ม Econ Mode นะ แล้วก็ปุ่ม Power Mode นั่นเองเอาไว้ทำอะไร Econ Mode เนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วตัวนี้เนี่ยพอเรากดปุ๊บตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเกี่ยวกับพวกอัตราการเร่งต่างๆ ตัวนี้เนี่ยเขาจะคุมให้เนาะดูในเรื่องของการประหยัดน้ำมันในการขับขี่ให้กับตัวรถ ในส่วนของปุ่ม power mode power mode ตัวนี้เนี่ยสามารถเขาเรียกว่ากดเนี่ยพอกดปุ๊บ มันอาจจะเพิ่มรอบในการขับขี่ให้ทำให้เนี่ยตัวนี้อัตราการขับขี่เนี่ยรถอาจจะพุ่งมากกว่าเดิมก็คือทำให้แบบเคลื่อนตัวหรือว่าออกตัวได้เร็วกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะลูกค้าเนาะ คันนี้เนี่ยรถสวยมากเนาะด้านหน้าคอนโซลก็แต่งมาสวยเลย มีลาย Kevlar ไม้ให้อย่างดี คันนี้นะ ตอนนี้เนี่ยของเรามีอยู่คันเดียวเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าสำหรับ Fortuner ตัว New รุ่นนี้นะ ใครที่สนใจรีบเข้ามาเลยนะ เพราะว่าช้าเนี่ยอาจจะอดก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปลองชมด้านหน้าตัวเครื่องกันก่อนดีกว่า ว่าเครื่องเนี่ยจะใหม่กริบขนาดไหนค่ะไปค่ะ แล้วก็มาในส่วนของห้องเครื่องตัวรถของ Fortuner คันนี้เลย ให้ตากล้องเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ ลูกค้า ให้ดูเลยว่าสภาพเครื่องเนี่ยโอเคสมบูรณ์มากๆนะคันนี้สภาพเครื่องดีมากนะ แล้วก็สามารถดูได้เลยนะจากน็อตหรือว่าจากรูเมคอาร์ตต่างๆนะคะ ของเราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนตัวนี้เรารับประกันนะ สามารถสังเกตได้นะคะ ไม่มีร่องรอยของการขยับแต่อย่างใดเนาะคันนี้เนี่ยรับประกันเลยนะ แล้วก็อย่างที่บอกคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เลยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 แต่ไม่กินน้ำมันนะ เพราะว่ามีปุ่ม Econ Mode อย่างที่เนยแจ้งไปเมื่อสักครู่นั่นเอง ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเนยเข้ามาได้นะ คันนี้เนี่ยขายเพียงราคา 898,000 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยป้ายแดงขายอยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านได้นะคันนี้ประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกเยอะเลยนะสำหรับรถมือสองที่สภาพดีแบบนี้ใกล้เคียงกับป้ายแดงเลย ที่สำคัญได้รับโปรโมชั่นเงินอีก 20,000 บาทค่ะลูกค้า ตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาเป็นส่วนลดได้ หรือสามารถรับเป็นเงินสดกลับบ้านก็ได้ ถ้ายังไงเนี่ยใครดูอยู่แล้วสนใจ Fortuner รุ่นนี้ก็ติดต่อเนยเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 090-310-3100 ค่ะ หรือว่าจะมาชมรถของจริงได้ที่โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานั่นเอง อยู่ที่คลอง2ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ มาได้ทุกวันเลยนะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งไปจนถึงทุ่มครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปจะมีรถเข้าใหม่คันไหนเนี่ยเดี๋ยวเนยจะพาไปชมกันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ